และทุกอย่างเพราะมันคือความภาคภูมิใจมีมี มีมีไม่เคยทิ้งมัน เนี่ย คือใส่สะพายตอน 2021 นะคะ แล้วก็เนี่ยคือ 2019 คือเก่ามาก ตำนานมีมีเลย นี่คือ 2019 มีมีรัก มีมีรักมาก มีมีจะเก็บ เดี๋ยวเรามาเก็บพร้อมๆกันนะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนคือพี่น้องมีมี ทุกคนคือเสียงที่ทำให้มีมีได้มีสายสะพายนี้ จริงไหม เรื่องจริงนะ ทุกคนที่มาเม้นมีมี ทุกคนที่มาให้กำลังใจมีมีทุกวันนี้ คือสายสะพายสองเส้นนี้ มีมีเปรียบเทียบเสมือนว่าทุกคนคือสายสะพายของมีมี ทุกครั้งที่มีมีใส่สายสะพายเนี่ย มีมีจะนึกถึงว่านี่คือแฟนคลับมีมีที่ทำให้มีมีมีสายสะพายนี้ได้ เพราะว่าแรงบันดาลใจหรือว่ากำลังใจเนี่ยมาจากทุกคนเลย ทุกคนคือสายสะพายของมีมี แล้วก็นี่นะคะ โอ้ โยนสายสะพายเฉย เดี๋ยวก่อนเด้อ แล้วก็นี่ค่ะสายสะพายของรองหนึ่งนางสาวเชียงใหม่วู้ฮู้สวยไหมคะ สวยไหม เดี๋ยวใส่ให้ดู วู้ฮู้สวยมาก รองหนึ่งนางสาวเชียงใหม่ อันนี้จากพี่ก๊อตไดมอนด์นะคะ พี่อ๋อ ที่จะเล่าให้ฟังว่าพี่ก๊อตอ่ะ หนูมีข้อความอยู่ คือหนูจะทักไปขอบคุณพี่ก๊อต ไดมอนด์มีไปทักว่า พี่ออสพี่อะไรไม่รู้สักอย่าง พี่แบงค์อะไรไม่รู้สักอย่างมีทักแต่ไม่ใช่ชื่อพี่ออสเอ๊ะ <laughs> แต่ไม่ใช่ชื่อพี่ก๊อตนะคะ ใช่ไหมเขาชื่อก๊อตใช่ไหมพี่ก๊อตไดมอนด์นะคะ นี่มีได้มงเล็กๆ แล้วก็เนี่ย มีเก็บมันไว้ รองหนึ่งนางสาวเชียงใหม่นะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้คือ Popular Vote ที่ทุกคนโหวตให้มีตอนนางสาวเชียงใหม่อะค่ะ นี่คือสายสะพายของ Popular Vote เห็นไหมมีถึงบอกว่ามีทุกวันนี้ได้เพราะทุกคนจริงๆ ทุกคนที่เข้ามาเมนทุกคนที่ให้กำลังใจเนี่ย คือใส่ไม่ใช่สายสะพายมีนะสายสะพายของทุกคนนะเอาดี แล้วก็นี่เลยค่ะ Face of Beauty by วุฒิศักดิ์คลินิก วุฒิศักดิ์คลินิกนะคะ ที่มีได้รางวัล 100,000 บาท แล้วมีก็เอาเงินไปแบ่งให้กับพ่อแม่แล้วไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสอง นี่ อันนี้คือสายสะพายของปีนี้ และอันนี้คือสายสะพายของปี 2019 เก็บมันไว้ เก็บมันไว้ และนี่ แม่สปายตาชตาชนะคะ โอเค เธอต้องใส่ 5 อันไปเลย เนี่ย ออกงานมีจะใส่อย่างนี้ไปเลย และไฮไลท์พิเศษของเราคือ มงกุฎรองนางสาวเชียงใหม่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาแล้วก็อยากเห็นมงกุฎพูดแล้วก็จะร้องไห้ เราจะไม่ร้องไห้เราต้องเข้มแข็งเพราะว่า มีมีรักในการเป็นนางงามมาก เห็นไหมว่าจะร้องไห้ตลอดเลย ใจจริงมีมียัง ไม่อยากร้องไห้นะทุกคน โอ๊ยมงจะร่วง สวยไหมคะ?